แต่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะแม่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันค่ะ พูดเลยว่าช้อปปิ้งเสื้อผ้ามาแบบจุกมากแม่ จุกจริงๆนะคะ อันนี้เป็นการช้อปปิ้งเสื้อผ้าในหนึ่งวันที่สยามนะคะ ถ้าเกิดใครได้ติดตาม story ไอ จี ก็น่าจะทราบกันแล้วว่าเราไปช้อปปิ้งมาได้ของมาเยอะมากจริงๆ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้าง แล้วก็จะพยายามทยอย insert แต่ละตัวที่ใส่ได้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ จะได้เห็นว่าสมควรแก่การซื้อหรือเปล่าค่ะ ของที่ซื้อตรงทั้งหมดนี้หลายถุงตรงนี้เกือบทุกถุงนะคะ เป็นการเซลล์หมดเลยค่ะ เป็นการซื้อตอนเซลล์เหมือนกันหมดเลยนะคะ หรือไม่ก็จะมีการได้ลดราคาอะไรบ้างบางอย่างนะคะ แต่จะมีแค่ร้านเดียวที่ไม่ได้มีส่วนลดนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้างพูดเลยว่า ดีค่ะ ไปเริ่มกันที่ถุงแรกนะคะ ถุงนี้ไม่ได้ลดราคานะคะ นั่นก็คือซื้อมาจากร้าน Matchbox นั่นเองค่ะ อันนี้ซื้อมาตรงสยามสแควร์ตรงกลางเลยอะค่ะ ทุกคนที่เป็นร้านใหญ่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ อันนี้นะคะเราซื้อมาทั้งหมด สาม ชิ้นราคาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นเสื้อผ้าจากร้านเดียวกันหมดเลยนะคะ เมย์อยากเอามาซื้อแบบเป็นเสื้อเขาเรียกอะไรอะหลายคนอาจจะเรียกมันว่าเสื้อน้องหมานะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นสีนูดนูดแบบนี้นะคะ ทุกคน คือเมย์รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆนะคะ แล้วมันก็ยืดหยุ่นค่อนข้างดีมากๆ ใส่ให้เท่ได้ ใส่ให้น่ารักได้ ใส่ให้เซ็กซี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ว้าวๆแบบนี้นั่นเอง แล้วก็สั้นมากๆนั่นเองจ้า ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะสองนะคะจะเป็นสีขาวค่ะทุกคน คือเมย์ไม่ค่อยมีเสื้อสั้นๆ เป็นสีขาวเท่าไหร่ เมย์ซื้อมาเพื่อที่จะได้เอาไปใส่กับพวกชุด blazer ได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคอเต่านะคะ แบบนี้เอง แต่ว่าเว้าด้านข้างค่อนข้างมากนะคะ อันนี้จะราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ ผ้าก็ยืดๆเหมือนกัน แล้วก็พูดตรงๆว่าค่อนข้างบางนะคะ เออบางอยู่ต้องใส่อะไรคลุมนิดนึง แล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเสื้อ crop สั้นสีขาวแบบนี้นั่นเองค่ะ เมย์รู้สึกว่าใส่เสื้อ crop สั้นแบบนี้มันค่อนข้างน่ารักแล้วก็ใส่ให้เท่ได้ คือมันไป mix and match ได้หลายตัวมากๆนะคะ อันนี้น่าจะราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะทุกคน ถุงต่อมานะคะเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ อันนี้เมย์คงไม่ได้ใส่ให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวจะ insert ภาพจากหุ่นให้ดูนะคะ ว่าใส่แล้วจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าเมย์ซื้อมาเป็นคนละสีกับหุ่นนะคะ ซื้อมาเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ทุกคนมีความเซ็กซี่มากมาก พูดเลยว่ามากจริง ๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนแหวกแหวกไปเลยจ้ะแม่แหวกแบบแหวกอ่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะทุกคน อันนี้คือด้านหน้านะคะแหวกมากๆนะคะ เป็นของร้านที่ชื่อว่า Coralist นะคะ ล่างก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองไม่ได้มีระบงระบายอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีความเซ็กซี่เปรี้ยวม กนะคะ คือเซ็กซี่มากจริงๆนะ เดี๋ยวเรา insert หุ่นให้ดูแล้วกันนะภาพจากหุ่นนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เมย์ใส่แล้วแล้วมันมีภาพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคลิปนะคะออกหลังที่เมย์ไปถ่ายรูปหรือแบบถ่ายเล่นไปใส่เล่นแล้วเนี่ย ก็จะ insert ภาพที่เป็นตัวเราเองให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างจ้ะถุงต่อมานะคะก็จะเป็นถุงจากร้าน Hamburger Studio ค่ะทุกคน Hamburger Studio นะคะ วันที่เมย์ไปเนี่ยจะเป็นช่วง Black Friday ค่ะทุกคน ซึ่งคอลเลกชันใหม่ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คอลเลกชันเก่าๆ อยู่ด้านบนก็ลดราคาเช่นเดียวกัน แต่ว่าแต่ละตัวก็จะลดไม่เท่ากัน มีลดถึงขั้นแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีนะคะ เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันต้องอยู่ขึ้นแต่ละตัวจริงๆ เมย์เป็นลองนานมากเพราะอยากได้หลายตัวแต่แบบเออใส่ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเราอ้วนนะคะ ช่วงนี้เมย์ค่อนข้างตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะ มาเริ่มดูกันที่ตัวแรกดีกว่านะคะ อันนี้ค่ะ เป็นเกาะอกแบบนี้นะคะ สามารถใส่กระโปรงข้างล่างก็ได้กางเกงก็ได้ใส่ทับในทับนอกได้หมดเลยนะคะ มีเสื้อคลุมข้างนอกก็ได้ไม่มีก็ได้สำหรับตัวนี้นะคะ จะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แต่ว่าลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ก็เหลือเท่าไหร่ลองคำนวณเอาเองนะคะ น่าจะอยู่ที่แบบ แปดเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวจะเป็นแบบนี้คือสวยมากสวยจริงๆสวยแบบสวยมากดีมากผ้าดีมากด้วยนะคะ เป็นข้างหลังจะเป็นซิปนะคะทุกคน ตัวต่อมานะคะก็เป็นเสื้อ blazer นั่นเองค่ะทุกคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ คือก็เป็นสูทอะทุกคนสีดำขาวเมย์รู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ แต่ว่าข้างบนตรงนี้จะไม่ได้มีปกอะไรนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เรียบๆเลย เมย์รู้สึกว่าค่อนข้างเข้ากับสัดส่วนเราได้ดีมากคือมันเข้ารูปอะทุกคนเอาง่ายๆ อันนี้ก็เป็นการลดราคาเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะแม่ ลดเยอะมาก ดีมากเลยอะเออเมย์ happy มากที่ได้ตัวนี้มานะคะ เพราะว่าจะได้เอาไปใส่ได้หลายโอกาสเลย แล้วก็ผ้าดีมากทุกคน ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นตัวเซลล์ด้านบนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเสื้อสูท blazer อีกแล้วนะคะ สีขาวค่ะทุกคนคลิปดำแบบนี้นะคะ เมย์รู้สึกว่าทรงอันนี้จะค่อนข้างทื่อกว่าทรงเมื่อสักครู่นี้หน่อยนึงนะคะ แต่ก็จะมีปกเห็นไหมปกจนถึงข้างหลังแบบนี้เลย แล้วก็มีกระเป๋าที่สามารถใส่ของได้จริง ๆ นะจ๊ะทุกคน ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเซลล์ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะแม่ คือลดเยอะมาก อ่ะแล้วก็ลองคำนวณเอานะคะว่าเหลือตัวเท่าไหร่ ดีงามมาก ตัวนี้คือดีมาก และตัวสุดท้ายนะคะที่ได้จากร้านแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ นั่นก็คือ blazer แบบนี้นั่นเองทุกคน คือมีความดีมาก เมย์รู้สึกว่าอันนี้ดีมาก คือมันสวยมากมากนะคะ เมย์เลือกมาเป็นไซส์ L ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จริงๆ เมย์ใส่ไซส์ M ก็ได้ ใส่ L ก็ได้ แต่ว่าเมย์มานั่งคิดดูแล้วอ่ะ เมย์อยากใส่ให้มันแบบค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยากใส่เป็นเสื้อเชิ้ตข้างใน มันจะได้ใส่ได้ไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่าถ้า M จะค่อนข้างอึดอัดแขนมากๆเหมือนกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าเมย์อยากซื้อมาแล้วก็ใส่ได้หลาย ๆ ครั้ง ผ้าดีมาก มีตัว รองไหล่ด้วยนะคะเขาเรียกอะไรนะ support ไหล่อะเสริมไหล่เออเป็นตัวเสริมไหล่ด้วยนะคะทุกคนใครแบบไหล่แบบทรงไม่ค่อยดี ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมทรงไหล่ของเรานะคะแล้วก็มีกระเป๋าที่สามารถใส่ของได้จริงด้วยนะคะตัวนี้คือ happy มากเลิศมากทุกคนเป็น fashion จ๋าก็ได้ใส่ธรรมดาก็ได้ใส่ไปทำงานก็ได้จ้ะแม่แล้วก็ไม่ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ได้มาจากร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะก็จะเป็นสร้อยคอแบบนี้นะคะสร้อยคอแบบนี้วันที่เมย์ไปซื้อก็ลดราคาเหมือนกันราคาเต็มอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าลดราคาทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะก็ลดไปเยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวเรามาดูบิลราคาหน่อยแล้วกันเนาะว่าแต่ละอันลดราคาไปเท่าไหร่บ้างนะคะอันนี้อย่างแรกนะคะที่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ blazer สีน้ำตาลส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือ สองพันเก้าสิบสาม บาทค่ะส่วน choker เพชรเมื่อสักครู่นี้นะคะสร้อยคอเพชรนะคะสองร้อยห้าสิบ บาทลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะส่วนเสื้ออีกสามตัวที่เราซื้อมาเป็นแบบราคาเซลล์คือต้องบอกว่าสามตัวแรกที่เมย์ให้ดูค่ะเป็นราคาเซลล์ตลอดนะคะสามารถขึ้นไปดูได้ที่ Hamburger Studio ชั้นสามตรงสยามสแควร์นะคะทุกคนอันนี้ก็คือเกาะอกสีชมพูเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะส่วน blazer สีขาวดำนะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทและตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ blazer ตัวใหญ่นะคะตัวที่ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยหกสิบเจ็ด บาทค่ะทุกคนและนี่ก็คือค่าเสียหายที่เราเสียไปนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะคะและถุงสุดท้ายถุงนี้พูดก่อนว่าไม่คิดว่าจะได้มาไม่คิดว่าจะได้จริงๆนั่นก็คือ Poem ค่ะทุกคนอยากขึ้นยานแม่ต้องใส่ Poem นะคะ Poem เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เมย์สนใจมากๆแล้วก็ชอบแบบมากๆนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างส่งเสริมความเป็นผู้หญิงได้ดีมากๆแต่ส่วนตัวอันนี้เมย์ไปซื้อที่สยามพารากอนใช้คะแนน point ลดไปอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยได้ลดราคาไม่ได้ราคาเต็มซื้อมาเป็น ready to wear นะคะก็เลยจะราคาไม่ได้แรงมากแต่ถือว่าแรงมากพอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับ Poem อันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็น่าจะเหลือแบบ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันหกร้อย มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ค่อยได้นะคะนี่เขาก็ให้ถุงมาเป็นแบบนี้แล้วก็ขอแกะถุงก่อนนะจ๊ะนี่ก็คือ bodysuit ค่ะทุกคนเป็น bodysuit สีดำนะคะแขนยาวนั่นเองค่ะทุกคนที่มันจะแบบมีความเปิดตรงช่วงอกนะคะค่อนข้างเยอะพูดเลยว่าใส่ bodysuit ของ Poem ห้ามใส่ชุดชั้นในใช้พวกแบบที่ปิดจุกอย่างเดียวพอไม่เช่นนั้นคุณจะใส่ไม่ได้แล้วตัวที่เมย์ได้มาเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดค่ะ ส สามสิบแปด ค่ะทุกคน ข้างล่างนะคะจะเป็น bodysuit แบบนี้แล้วก็เป็นแป๊ะๆแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าใส่ไปแล้วพูดจริงๆว่าสวยมากแต่ต้องมีคนช่วยใส่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นซิปนะคะ คือดีมากผ้าดีมากทุกอย่างโอเคมากเสียมาก แล้วก็เท่าที่คุยกับพี่ที่รู้จักกันมานะคะ พี่เขาก็แนะนำว่าเออถ้าเกิดเราจะใส่ Poem อ่ะให้มีเข็มขัดเส้นเล็กๆด้วยนะคะ จะทำให้หุ่นมันดูสับมากขึ้นไปอีกเป็นการพรางไปอีกหนึ่ง step นะคะ ตัวนี้นี่คือพูดเลยว่าเมย์ชอบมากจริงๆอ่ะให้ดูราคา เดี๋ยวจะหาว่าโมนะคะว่ามันราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจริงๆ และนี่นะคะก็คือถุงช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่เราซื้อมาใน หนึ่ง วันที่ไม่ได้รวมที่เราช้อปปิ้งมาจาก Shopee แล้วก็ยังไม่ถึงบ้านสักทีนะคะ ด้วยทุกคนคือช่วงนี้เมย์ซื้อเสื้อผ้าหนักมากจริงๆนะคะ เรียกว่าไลฟ์สติไปช่วงณขณะก็ได้นะคะ และแน่นอนค่ะในเมื่อเราทำการช้อปปิ้งมาหนักหน่วงขนาดนี้นะคะ เราก็จะพยายามเอามา mix and match นะคะ ให้ทุกคนได้ดูในคลิปต่อๆไปแน่นอนค่ะสำหรับการแต่งตัว fashion ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเมย์ด้วยนะคะ อยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ อยากได้ลุคประมาณไหนอีกเนี่ยอยากได้ให้เมย์แต่งตัวประมาณไหน ก็สามารถบอกได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็จะพยายามมาแต่งให้ทุกคนได้ดูกันในโอกาสหน้าแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ